การที่น้องๆนะครับเขาได้ทดลองทำจริงนะครับได้เรียนรู้จากการลองผิดลองถูกนะครับก็คงเป็นความรู้ที่ได้นะครับนอกเหนือจากในห้องเรียนแล้วนะครับแต่ว่าการทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่มันยากและซับซ้อนนะครับบางทีการทำคนเดียวก็อาจจะไม่สำเร็จนะครับอาจจะต้องอาศัยเพื่อนนะครับที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆนะครับมาช่วยเหลือกันเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าในเมื่อเขามีเพื่อนมาร่วมด้วยแล้วนะครับเขาจะมีระบบการจัดการและมีระบบการทำงานอย่างไรครับ
สนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
รถประหยัดพลังงาน และคือชมรมเราก็คือสร้างเฉพาะรถประหยัดพลังงานทำไมเราถึงมุ่งเน้นเรื่องของรถประหยัดพลังงาน
เพราะว่าอย่างสถานการณ์ปัจจุบันก็เห็นอยู่แล้วว่า
ค่ะ
พลังงานเชื้อเพลิง
หายาก
หายาก
อืม
เพราะฉะนั้นไฟฟ้าเนี่ยเป็นทางเลือกหนึ่งเลย เป็นทางเลือกหลักเลยก็ว่าได้ที่ที่มันจะมา
ค่ะ ในอนาคตใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ
คือตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพลังงานในทุกๆอย่างที่เราใช้กันนะมักจะแปรรูปมาจากไฟฟ้า
อืม อืม ค่ะ
คืออย่างพวก รถยนต์ปกติทั่วไปครับใช้น้ำมันเบนซินใช้อะไรเงี้ยเชื้อเพลิงประเภทใช้แล้วหมดไปเนาะใช้แล้วก็ไม่สามารถที่จะ
อืมค่ะ
generate ไม่สามารถที่จะสร้างขึ้นมาใหม่ได้ ในเร็ววันเงี้ยครับแต่ไฟฟ้าเนี่ยเราสามารถ
ค่ะ
สร้างมันได้แบบ ไม่จำกัดดวงอาทิตย์เงี้ยครับที่จะเห็นว่าเป็นพวกแผงโซลาร์เซลล์อย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ก็พลังงานลม
อืม
พลังงานน้ำอย่างนี้เนาะมาเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าคือทุกอย่างจะต้องผ่านไฟฟ้าหมดพวกเราเองก็คิดว่าไฟฟ้านี่เป็นทางเลือกที่เหมาะสม
ค่ะ อืม
ที่สุดแหละ
ค่ะ
ครับ
อย่างรถคันนี้เนี่ยคือเป็น
ไฟฟ้า
ไฟฟ้าใช่ไหมคะแล้วก็ใช้
แบตเตอรี่
แบตเตอรี่ทีนี้กลไกการทำงานของของเขานี่เป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือ เอาคร่าวๆนะครับก็คือ
อ่าเอาตัวที่แบบสำคัญสำคัญว่าเอ๊ะตัวไหนทำให้
อ่า
รถขับเคลื่อน
คือแรงจ่าย
ก็คือแบตเตอรี่แบตเตอรี่นี่เป็นตัวเก็บพลังงาน
ค่ะ
ครับแล้ว อาออกจากแบตเตอรี่เนี่ยเราจะผ่านสวิตช์ก็เพื่อการควบคุมว่าอ่าจะปิดจะเปิด
ค่ะ
เหมือนกุญแจรถยนต์
อ่าใช่อย่างนั้นแล้วพอออกจากสวิตช์เนี่ยเราก็จะคือเอาไปเข้ามอเตอร์ครับ
อืม ค่ะ
ให้มอเตอร์เนี่ยเปลี่ยนกำลังไฟฟ้าเป็นกำลังกล
อืม
ไปขับเคลื่อนล้อต่อ
ไปขับเคลื่อนอีกระบบก็จะไม่มีอะไรซับซ้อน
คร่าว
อืม เหมือนข้างหน้าเนี่ยจะเต็มไปด้วยสายไฟเต็มไปหมดเลยใช่ไหมคะแล้วก็ข้างหลังนี่พี่โนเห็นมีกล่องอันนี้เป็นมอเตอร์ใช่ไหมคะแล้วก็
อ่า
ๆใช่ครับ
ดำๆนี่คือเป็นกล่อง
มอเตอร์ drive
กล่อง อ่ามอเตอร์ไดรฟ์
เป็นตัวควบคุมอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะอ๋อ
ใช่เป็นตัวควบคุมมอเตอร์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับว่าจะเร่งความเร็วจะ ลดความเร็วอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
วิ่งจริงๆก็จะอยู่ที่ประมาณที่คำนวณมาแล้วก็อยู่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อืมประมาณสามสิบถึงสามสิบห้าครับ
ก็จะประหยัดที่สุดสำหรับรถประเภท
เป็นพลังงาน
แบตเตอรี่ไฟฟ้าอย่างเงี้ย
ค่ะ อ่ะพอปีนี้กำลังจะแข่งคิดขึ้นมาใหม่นี่เราจะต้องระดมฝ่ายไหนยังไงบ้างแล้วมีการจัดสรรหน้าที่กันแบบไหนบ้าง
ก็แบ่งกันตามความสนใจ
อืม
มากกว่าครับสมมุติว่าคิดจะสร้างรถใหม่ขึ้นมาคันหนึ่งแบบยังจากศูนย์เลยไม่มีอะไรเลยก็อย่างแรกก็ต้องคิดแล้วว่าเราจะส่งประกวดประเภทไหนนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอเราตัดสินใจได้แล้วก็มาดูเรื่องเอกสารสมมุติเรื่องเอกสารจบไป ก็จะมีคนที่สนใจทางด้านการออกแบบแล้วก็
อืม ค่ะ
พวกไฟฟ้าอะไรเงี้ยครับพวกเครื่องกลก็จะมาออกแบบกันว่ารถเราควรจะมีหน้าตายังไงขึ้นเขียนโปรแกรมอะไรเงี้ยครับ
เวลาเราสร้างรถมาคันหนึ่งนี่ก็น่าจะประกอบด้วยหลายๆฝ่าย
หลักๆของรถจะมีแค่เครื่องกลไฟฟ้า
และเรื่องของรูปทรงนะคะว่ารถของเราอยากให้ออกมาหน้าตาแบบไหน
ก็เรามี เพื่อนที่อยู่คณะสถาปัตย์
ค่ะ
เข้ามาช่วยในการออกแบบเรื่องความสวยงามพี่แล้วก็พวกผมเองเนี่ยที่อยู่ เครื่องกลเนี่ยก็จะ เอาตัวที่เขาออกแบบเนี้ยมาปรับแก้ว่ามันได้ตามหลักวิศวกรรมไหมอย่างเงี้ยครับว่ามันสามารถรับแรงรับอะไรได้ไหมวิ่งได้จริงไหมอย่างเงี้ยครับอืม
ค่ะ ค่ะ ทีนี้ในการแข่งขันแต่ละครั้งอะค่ะเราก็เรียนด้วยใช่ไหมคะแล้วก็คือใช้เวลาช่วงไหนในการที่จะมาประดิษฐ์หรือว่าทำรถขึ้นมาคะ
ช่วงตอนเย็นนะครับเย็นหลังเลิกเรียนก็จะ
หลังเลิกเรียน
ค่ะและอย่างนี้คือบางคนก็ไม่ได้อยู่คณะเดียวกันแต่ว่าก็คือจะต้องทำงานชิ้นเนี้ยให้เสร็จเรามีการแบ่งงานกันไงเช่นบางทีโอ้คนคนนี้ติดเรียนคนนี้ติดสอบคนนั้นไปธุระอะไรเงี้ย
ก็จะต้องเอา deadline มากาง
อืม
เราก็จะแบ่งเป็นงานเหมือนอารมณ์เหมือนแบบ ทำงานในระดับ บริษัทเนี่ยครับก็คือบอกไปเลยว่าผมต้องการ
ค่ะ
ชิ้นส่วนเนี้ยวันนี้ไม่สนใจว่าจะไปทำเมื่อไหร่แต่คือทำออกมาแล้วให้มันเสร็จแล้วก็ได้ดีเท่านี้พอก็คือเป็นรับผิดชอบของแต่ละคนไปต้องทุกคนต้องมีความรับผิดชอบอยู่แล้วครับ
อืม อืม จะระดมกันทำงานการหาอุปกรณ์หรืออะไรเงี้ยยังไม่รู้เลยจะไปซื้อที่ไหนอะไรเงี้ยใช่อะไรเงี้ยค่ะ
หาของเพิ่มอย่างเงี้ยครับ ส่วนส่วนใหญ่พอได้ข้อมูลมาปุ๊บพวกผมก็จะเปิดอินเทอร์เน็ตกันก่อนแล้ว
ถึงขั้นต้องแบบออกไป หาซื้อกันเองอะไรอย่างเงี้ยเลยไหมคะ
มี
ครับส่วนใหญ่จะเป็นการ
มี
ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
ที่เรา
เพราะว่า
เราไปหาซื้อกันเองครับ
ค่ะ
ผมว่ามันก็ได้ประโยชน์ตรงที่ว่าเราได้สำรวจ ตลาดสำรวจอะไรด้วยได้ได้ประสบการณ์ในการเดินหาซื้อของด้วยอย่างของภาคไฟไงครับส่วนภาคไฟเองเวลาจะไปซื้อของต้องไปบ้านหม้อและวรจักรจตุจักรอย่างเงี้ยครับของเครื่องกลก็จะอยู่แถวๆนั้นเวลาไปซื้อก็จะโดน
อืม ค่ะ ค่ะ
<laughs> โดนโดนหลอก
หลอกบ้าง
ทำไมอะคะเพราะว่าเป็นเด็กเลยกันเหรอ
ก็เราบางทีเรายังไม่เชี่ยวชาญในของชิ้นนั้น
ใช่
อ๋อ
ว่าเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันดีแน่หรือเปล่า
ใช
ค่ะ
่
มันเป็นตามสเปคที่เราต้องการหรือเปล่าแต่แค่ว่ารูปทรงหน้าตามันได้
อืม อืม
เราซื้อมาจริงๆพอเรามาใช้อะครับมัน
ผิด
ไม่
ใช้ไม่ได้
สเปค
ได้
ผิดสเปคที่เราต้องการ
อ่า อย่างของไฟฟ้าที่โดนกันบ่อยๆก็จะเป็นแบบของที่รูปร่างทุกอย่างเหมือนกันทุกอย่างเลยสเปคสเปคเหมือนกันแต่ราคาต่างกัน
เรียบเลย ค่ะ คือซื้อมาในราคาที่แพงกว่า
ครับ
ใช่ครับเหมือน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
อารมณ์เหมือนกับว่าร้านร้าน A เนี่ยอยู่ตรงนี้ขายชิ้นเนี้ยร้อยหนึ่งร้อยบาท
อ่า
เดินถัดไปแค่
ร้านบี
อีกนิดเดียว
สองสองสองห้องขายห้าสิบบาทอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็พวกผมไปแรกๆก็จะโดนกัน
อืม
<laughs> พรุนอยู่เหมือนกัน
ค่ะ เหมือนกับว่าบางทีการการที่พอเราลงมาจับมาทำงานพวกนี้ทำให้เราเหมือนหนึ่งนอกจากรู้แหล่งแล้วยังเหมือนกับได้ออกไป
เผชิญโลก
ไปนะเผชิญโลกภายนอกใช่ใช่
<laughs> ไปเผชิญโลกด้วย
เออว่าแบบเออจริงๆแล้วเขาซื้อกันยังไงเขาขายกันยังไงหรือว่าเขาใช้อะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
การทำงานเป็นทีมนะครับบางครั้งเนี่ยเราจะต้องอาศัยความไว้เนื้อเชื่อใจเพื่อนร่วมทีมของเรานะครับหลายๆครั้งเนี่ยเราเจออุปสรรคนะครับเราเจอปัญหาต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเราช่วยกันแก้ไขนะครับให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์นะครับที่เราหาซื้อไม่ได้เลยตอนนี้เราพักเรื่องนี้กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปเจอน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่เขารวมตัวกันเพื่อแสดงละครที่จะสะท้อนสังคมนะครับอาจจะทำให้ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยต้องหันมาหยุดคิดจะเป็นอย่างไรติดตามกับช่วงนี้ครับ Generation Three ครับ
ชีวิตที่แสนสุข แสนสบาย สายน้ำใสสะอาด เป็นแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ มีสัตว์น้ำนานาชนิด พืชพันธุ์ธัญญาหาร มีวัฒนธรรม ที่น่าห่วงแหน แต่ความสุข เริ่มหายไป มีโรคภัย เข้ามาเบียดเบียน
ค่ะพวกเราเนี่ยมาจากโรงเรียนศรีมหาโพธิ์อำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เป็นกลุ่มเยาวชนรักคลองโสมค่ะ ละครเพื่อการเรียนรู้สู่การเปลี่ยนแปลงค่ะ คือเราเรียนมาด้วยกันค่ะ อยู่โรงเรียนเดียวกันแล้วอยู่ห้องเดียวกัน คือรวมตัวกันเราจะเจอกันตั้งแต่ม สี่ เลย คือรวมตัวกันมาก็เพิ่งจะมาเข้าสู่ละครเรื่องนี้จริงๆเนี่ยตอนม ห้า เพราะว่าได้คุณครูวันดีเป็นครูที่ปรึกษาเนาะ ตอนแรกก็เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมธรรมดาค่ะ เรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติทั่วไปผลกระทบอะไรเงี้ยค่ะ เราก็เลยได้รวมตัวกันอย่างจริงๆจังๆตอนม ห้า สาเหตุที่เรารวมตัวกันตอนแรกเลยคือ เราได้ยินข่าวว่าแม่น้ำบางปะกงอะค่ะ มีสารประหลอด ก็คือมีมีอยู่ในเส้นผมของคุณด้วยเนาะ จะมีเส้นผมของคนแล้วก็ อยู่ในปลา ก็ตอนแรกครูก็จะคัดเลือกตัวแทนนักเรียนนะคะไปนั่งสัมมนากันใช่ไหม สัมมนา แล้วก็ให้เพื่อนมาเล่าให้ฟังว่าไปแล้วมันเป็นยังไงมั่งเขาเล่าอะไรให้ฟังเขาให้ความรู้อะไร แล้วครูเขาก็ให้ทำป้ายให้ทำนิทรรศการในห้องเรียน เกี่ยวกับสารประหลอดว่ามีโทษยังไง สารประหลอดอยู่ที่ไหนแล้วค่าเกินมาตรฐานเป็นยังไงค่ะ ก็เลยรวมตัวกันทำก็เริ่มเริ่มเข้าร่วมกันทีละนิดทีละน้อยค่ะ จนเริ่มลงพื้นที่กันจริงๆค่ะ เพราะว่า สายโคลงโสมเนี่ยเป็นอีกคลองหนึ่งที่ไหลลงสู่แม่น้ำปราจีนบุรี เราคิดว่ามันได้ผลได้รับผลกระทบแน่นอนถ้าจะมีอุตสาหกรรมมาตั้งอะค่ะ อันนี้คือจุดเริ่มต้นของเราที่ได้มารวมตัวกันทำละคร การที่เราสื่อออกมาเป็นละครเนี่ยหนูคิดว่าทุกๆบ้านเลยค่ะ ตอนเย็นต้องมาช่วยกันแบบนั่งดูละครแม้กระทั่งเวลากินข้าวกันเนี่ยเขาก็ต้องดูละคร หนูว่าละครอ่ะเป็นเป็นเหมือนส่วนหนึ่งอะค่ะที่ทำให้เขาเรียกว่าอิน ดูแล้วมันอินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คลองโสมเป็นชื่อของสายน้ำในอำเภอศรีมหาโพ
ละครน่ะแสดงออกมาดีเขาก็อินไปกับเรา พอเขาอินเขาก็ไม่ใช่แค่ว่าดูแล้วผ่านๆไปอะค่ะ เหมือนกับเวลาเราเล่าให้ฟังไม่ใช่แค่ผ่านๆไป ดูแล้วเขาอาจจะคิดตามเขาก็อาจจะแบบเออแทงใจดำนะ คนที่เขาขายที่ไปอาจจะเป็นเขาคนนั้นก็ได้ที่นั่งดูเราอยู่
ปีนี้ก็ขายข้าวรวยเหมือนทุกปีเลยสิ
รวยเลยอะไรล่ะ ปวดหลังปวดเอว
แม่ทำไมฟาดข้าวเหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อยเฮ้ย เดี๋ยวก็ขายที่ทิ้งซะเลย
ขายที่ทิ้งซะเลย
ขายเท่าไหร่ดีล่ะครับ ผมจะขอซื้อที่มาทำโรงงาน
แล้วพ่อหนุ่มจะให้เท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
ผมคิดว่าน่าสักสองล้านดีไหมครับ
สองล้าน สองล้าน ขายด้วย ฉันขายด้วย หนูคิดว่าการที่เราสื่อออกมาเป็นละครโดยเราเอามาจากความจริงของวิถีชีวิตชาวบ้านน่ะสื่อได้ดีที่สุดแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าจะมีการสื่อที่หลากหลาย แต่ว่าหนูว่าละครเนี่ยโอเคสุดแล้วค่ะ เนื้อหาของละครหลักๆ เลยก็จะอยู่ที่คลองค่ะคลองต้นน้ำสายน้ำของเราก็คือคลองโสม แล้วก็ วิถีชีวิตชาวบ้าน สิ่งแวดล้อมในคลองปลาแล้วก็อันนี้เนื้อหาด้านดี ถ้าด้านร้ายก็จะเป็นอุตสาหกรรมใกล้บ้านเราที่มาตั้งแล้วก็กำลังจะตั้งขึ้น แล้วก็จะเป็นจิตใจของมนุษย์ค่ะ จิตใจของมนุษย์ที่เปลี่ยนไปกับ การตอบสนองปัจจัยที่เราต้องการก็คือกิเลส อันนี้คือเป็นจุดเปลี่ยนของเรา อันนี้คือ เนื้อหาของละครหลักๆเลยที่สื่อออกมา ที่เราเลือกเนื้อหาที่เราเลือกคือผลกระทบ เราเลือกจากผลกระทบที่กำลังจะเกิดขึ้น หรือผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วมาแสดง ถ้าเกิดผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วเราก็เหมือนเป็นข้อคิดค่ะว่า คนที่ดูเหมือนเป็นข้อคิดว่านี่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว แล้วถ้าเกิดยังไม่เกิดขึ้นเราก็จะสื่อให้เขาได้รู้ว่าถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นเราจะทำยังไง เราจะทำยังไง คุณจะยอมให้มันเกิดขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดมันเสียไปแล้วผลกระทบต่างๆ มันจะตามมาหาเรา ถ้าทางประกอบสายน้ำต้นหญ้าต้นข้าวเนี่ยแต่การลงพื้นที่ของเราเราไปเจออะไรมามั่งเกี่ยวกับธรรมชาติ คือการเรียนแบบธรรมชาติ ท่าทางก็เป็นสายน้ำกลายเป็นต้นข้าว พยายามคิดกันเอง
จินตนาการออกมาก่อน เราคิดว่าโรงงานเนี่ยมีลักษณะเป็นไงทำออกมาก่อน แล้วพอเราทำปุ๊บเนี่ยเขาก็คุณครูเอ๋คุณครูตั้มที่มาจากม.บุรพาเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเนี่ยมันยังไม่ใช่นะ เราต้องแสดงหน้าตาอีกอย่างหนึ่งขาอะไรประมาณเนี้ยต้อง
เขาเรียกกลุ่มก้อนความกลุ่มก้อนวิญญาณ
กลุ่มก้อนกลุ่มก้อน แล้วก็มีเสียงในนะในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยตึกจักตึกจักตึกจัก
เราต้องจินตนาการว่าเสียงโรงงานเป็นยังไง เสียงเสียงสายน้ำเสียงต้นไม้ต้นไม้ เวลาเจอลมจะเป็นยังไง ลมแรงต้องเป็นยังไง ลมไม่แรงต้องเป็นยังไง
ต้นข้าว
ต้นข้าวนี่พองอกออกมาเป็นแบบไหน มีกี่ใบอะไรทำนองเนี้ยค่ะ แล้วพอตัดออกไปแล้วมันตายไหม พอตายแล้วมันมีลักษณะยังไงนอนอะไรประมาณเนี้ย
มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ชนิด เราเคยมี ปลาแก้มช้ำ ปลาสูบ กุ้งและปลาทูน้ำจืดที่อร่อยที่สุด ในคลองเป็นแหล่งวางไข่ของปลาทูน้ำจืด เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่ไหมนะ
ดูแล้วสนุกค่ะ ได้ความรู้มากมายเกี่ยวกับแม่น้ำ เขาสื่อความหมายให้เรารักษาแม่น้ำไว้นานนาน
มันออกมา เหมือนความจริงอะค่ะ ที่แบบออกมา ให้เป็นความรู้สึกของพวกเราอะค่ะ
ผมคิดว่าได้ประสบการณ์ในเรื่องของเอ่อ อ่าการแสดงท่าทางและการแล้วก็ได้กันคือแบบลุกขึ้นมาทำเพื่อชุมชน เพราะว่าตัวปนเองก็เป็นฐานะฐานะเด็กนะครับ แต่ว่าเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นเรื่องเป็นหน้าที่ของทุกคนอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่ามีแค่เด็กลุกขึ้นมาทำก็ได้ส่วนนี้ครับได้ประสบการณ์แล้วก็ถ้าเกิดโตขึ้นนะครับ โตขึ้นก็ จะพยายาม สอนลูกสอนหลานนะครับ ให้รู้จักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมไป ก็อยากให้มีวันนั้นครับ
ได้ความสามัคคีค่ะ เพราะว่าในแต่ละบทในแต่ละคำพูดที่เราแสดงละครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวกวีเองที่พูดออกไปบ้านเกิดที่แสนอบอุ่นอะไรประมาณเนี้ยมันอยู่ที่ความคิดเห็นของคนในกลุ่มค่ะ ยี่สิบสอง คนช่วยกันคิดแล้วก็ฟังความคิดเห็นของแต่ละคนว่าเราคำถามเนี่ยคำพูดเนี่ยมันดีไหม ถ้าเกิดว่าไม่ได้ความคิดเห็นของแต่ละคนก็จะออกมาไม่เป็นคำพูดที่สวยงาม
เด็กๆกลุ่มนี้นะคะเขาเป็นเด็กที่เรียกได้ว่าเขา active ตื่นตัวตลอดเวลาเขาสามารถ ทำกิจกรรมกับเรียนเนี่ยไปด้วยกันควบคู่กันไปได้นะคะ ถ้าสิ่งไหนที่เขาหาคำตอบด้วยตัวเองไม่ได้ จะมาปรึกษากับคณะคุณครูค่ะ
อ้าวยายน้อยจ้าวันนี้มันจะเกี่ยวข้าวแล้วนะขอบใจจ้ะ วันนี้เรามาเกี่ยวข้าวเกี่ยวแต่เช้าลมพัดเย็นดี
เฮ้ เอาเฮ้เฮ้ กุ้งหอยปูปลาพืชพันธุ์นานามากมี เฮ้ เอาเฮ้เฮ้ เพื่อนเพื่อนมาช่วยกันเกี่ยวใส่งอบถือเกลียวเป็นมิตรไมตรี เฮ้ เอาเฮ้เฮ้ ข้าวงอกงามดี ข้าวงอกงามดี ไม่เป็นหนี้ใครเอ่ย เออเอ้ยใครเอ่ยข้าวงอกงามดี ข้าวงอกงามดี ไม่เป็นหนี้ใครเอ่ย
คิดว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ เพราะว่าได้ไปแสดงในแต่ละที่อะแค่เขาดูแล้วเขาเข้าใจเรา กิ๊บก็คิดว่ามันประสบความสำเร็จแล้ว ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะย้อนเวลากลับไปไม่ได้ มันจริงค่ะ ย้อนเวลาไม่ได้จริงๆ แต่สิ่งที่เหลืออยู่นิดนิดหน่อยน้ำมันยังมีใช้อยู่ น้ำมันยังพอจะจับปลากินได้อยู่ เอามาขายตามตลาดเนี่ย ก็คืออยากจะให้มันอยู่ตรงนี้ แล้วไม่อยากให้มันหายไปเลย
ผมอยากให้ อยากเห็นรถที่วิ่งอยู่ในทุกวันนี้เป็นเป็นพลังงานไฟฟ้า
อ่าเป็นพลังงานไฟฟ้าจริงๆแบบบริสุทธิ์
อืม
จริง
นะครับแบบไม่ไม่ต้องมีน้ำมันอะไรเลย
ๆใช่
ต้องเป็นไฮบริด
ค่ะ
ไม่ต้องไฮบริดไม่
ไม่มีไฮบริดเลย
อืม
ต้องลูกครึ่งไม่ต้องอะไรเลยคือไฟฟ้าเพียวๆ
ครับ เป็นไฟฟ้าให้เพียวครับ
พอจอดเสร็จปุ๊บเสียบปลั๊กไฟบ้านจึ๊บ
ชาร์จ
ชาร์จ